สื่อแห่งเมืองน้ำหอมของฝรั่งเศสในสายตาทีมเปแอสเชบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีสิทธิ์มากที่สุดในการดึงเอ็มบัปเป้มาเสริมเกมรุก ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ เรียกได้ว่ามหาเศรษฐีของแดนน้ำหอมลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงแชกแมงมองว่าหงแดงลิเวอร์พูลคือทีมที่มีประสิทธิภาพที่มีโอกาสมากที่สุดและอันตรายที่สุดที่ได้ตัวนักเตะเกมรุกฝีมือยอดเยี่ยมอย่างคีลินยันเอ็มบัปเป้ไปตามรายงานของสื่อแดนน้ำหอมอย่างเลอปารีเซียง จากหนังสือสัญญาของทางด้านเปแอสเชเอ็มบัปเป้จะเหลือการค้าแข้งในทีมอยู่ถึงเพียงแค่ปี 2024 เท่านั้นและเอ็มบัปเป้ยังเคยประกาศเองว่าไม่มีความคิดที่จะซบอกยืดสัญญาต่ออีก1ปีที่อยู่ในข้อตกลงฉบับปัจจุบัน ปารีสตอนนี้จะพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อยื้อตัวเอ็มบัปเป้ให้ได้ถึงแม้จะไม่มีความหมายก็ตาม แต่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหนาหูให้ได้ยินกันว่าทางด้านราชันชุดขาวมีโอกาสอันดับที่1ที่จะสามารถคว้าตัวเอ็มบัปเป้ไปร่วมทัพแต่สื่อเลอปาริเซียงบอกว่าในสายตาของเปแอสเชมีแต่ลิเวอร์พูลที่มีโอกาสสูงสุดโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวนักเตะเกมรุกที่ดูเดือด กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสตั้งแต่สมัยที่ยังเล่นให้กับแอร์แอดโมนาโกแล้วเจอเก้นคล็อปกุนซือของทัพหงแดงเคยได้พูดคุยคีลิยันเอ็มบัปเป้ตอนที่อยู่บนเครื่องบินไฟเดี่ยวกัน ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวนักเตะอย่างเอ็มบัปเป้เราต้องมาคอยให้กำลังใจและคอยติดตามกันต่อไปว่านักเตะชาวฝรั่งเศสในวัย 25 ปีจะได้มีโอกาสเล่นในเมืองผู้ดีหรือลีกกระทิงดุ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ